เพื่อเล่าให้พี่น้องฟัง
ค่ะ
ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเพราะมันเป็นประวัติศาสตร์
ค่ะ
นะมันเป็นความจริงที่เราก็ต้องยอมรับแล้วก็ 3-4 วันแรกคุณจตุพรก็บอกว่า ก็เหมือนกันกับอาจารย์ก็คือว่าไม่ได้ข่าวอะไรเขาเพิ่งเอาทีวีไปให้ดูทีหลัง
อืม
ก็มีแต่คืนความสุขอะใช่ไหม3
ค่ะ
วันแรกอาจารย์ก็ไปเจอหนังสืออยู่ ในบ้านพักนั้น
ค่ะ
เขาให้อาจารย์อยู่ข้างบนในห้องไม่ให้ไปไหน
ค่ะ อืม
เพราะห้องเล็กๆอ่ะนะ
ค่ะ
แต่ว่าความจริงอาจารย์ไม่ได้มีปัญหากับทหารนะ
ค่ะ
ยิ่งเป็นพวกพลทหารหรือพวกอะไรที่เข้ามา แล้วก็ไม่เห็นมีใครมาคุยปรับทัศนคติวันหลังอาจารย์เจอถามแล้วไม่เห็นมีใครมาคุยเลย
ค่ะ
เขาก็ทำท่าแหยงๆนะ <laughs> เราก็อยากเจอคนคุยเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่ตั้งกี่วันนะ
มีใคร
ไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย
ไม่มีใครเดินทางมาพูดคุย
ไม่มีใครมาคุย
กับอาจารย์เลย
แต่ว่าอาจารย์จะเล่าให้ฟังอาจารย์ไปเจอหนังสือของอาจารย์เสา
ค่ะ
คือเป็นเกจิทางค่ายธรรมยุทธ์น่ะ
ค่ะ
แล้วมันเป็นประวัติศาสตร์ของ พระสงฆ์ฝ่ายธรรมยุทธ์ในภาคอีสาน
อืม
อาจารย์อ่านด้วยความสนุกสนานมาก
ก็ได้ใช้เวลา
มันเป็นประวัติศาสตร์
ค่ะ
มันเป็นเชิงประวัติศาสตร์ของ ประชาชนภาคอีสานในช่วงรัตนโกสินทร์
ค่ะ
แล้วมันก็คู่ขนานทั้งการเมืองการปกครองกับ สงฆ์การปกครองของสงฆ์
ค่ะ
เพราะนั้นอาจารย์ก็สนุกสนานมากแต่ว่า เขาไม่สามารถหาหนังสือมาอาจารย์บอกหนังสืออะไรก็ได้หนังสือพระอะไรก็ได้ สุดท้ายก็บอกหนังสือทำกับข้าวก็ได้นะเขาก็ไม่ได้เอามาให้เอาหนังสือท่องเที่ยวก็ได้ นะก็จนกระทั่งครบ พูดเหมือนกันว่าคือเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะได้ออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ณัฐวุฒิเขายังบอกว่าเอ๊ะมันจะมีบ่อนเมื่อก่อนติดคุกก็มีบ่อนโลกอ่ะ
ค่ะ
และตอนนี้มันจะต้อง ติดคุกนานแค่ไหนอีกก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าเขาก็ทำในขอบเขตว่า เก็บไว้7 วัน
ค่ะ
นะเก็บไว้7 วันตามอำนาจ
ถูกการกำกับอัยการ
แล้วก็มาคุยที่เขาใช้คำว่าปรับทัศนคตินะเราเป็นพวกมนุษย์ที่มีเหตุผลนะ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องทำทุกอย่างโดยคำนึงถึงความเป็นจริง
ค่ะ
ในความเป็นจริงนั้นหนึ่งความเป็นจริงของประเทศภาพรวม สองความเป็นจริงของฝั่งเรา
ค่ะ
ฝั่งประชาชน สามความเป็นจริงของฝั่งที่ ขัดขวาง
อืม
นะคะ วันนี้ดูในคลิปสนธิลิ้มทองกุลเรียกอำมาตย์ชัดแจ๋วเลย นะเวลาพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์พวกอำมาตย์แล้วก็บอกพรรคประชาธิปัตย์เป็นพวกของพรรคของศักดินาอาจารย์นั่งฟังแล้วก็ขำ
ค่ะ ค่ะ
นะคือเขาเรียกเรายัง ให้เกียรติบ้าง
ค่ะ
นะก็คืออาจารย์จะใช้คำว่าพวกอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
แต่ในขณะนี้เขาใช้คำว่าอำมาตยาเสนาธิปไตย
อืม
คืออำมาตย์ก็คือข้าราชการพลเรือน
อืม
ระดับสูง
อื
นะ
ค่ะ
รวมทั้ง พวกราชนิกูล แล้วเสนาก็หมายถึงทหาร
อืม
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเขาถือว่าเป็นบูโรแครตเลยก็คือเป็น รัฐราชการ
อืม
นะอันนี้นี่เป็นวิธีมองคนอื่นแต่ว่าที่ตลกที่เล่าให้ฟังว่าโอ้โหสนธิลิ้มทองกุลด่าประชาธิปัตย์เนี่ยไอ้พวกอำมาตย์ไอ้พวกศักดินาอาจารย์ฟังแล้วก็ขำนะก็
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้น โดยสรุปก็คือว่าเราต้องรู้หนึ่งคือเราต้องเข้าใจภาพรวมของประเทศ เข้าใจฝั่งเรา เข้าใจฝั่งเขา เราไม่สามารถทำอะไรเกินกว่าความเป็นจริงได้
อืม
ความเป็นจริงของประเทศไทย นั่นคือประชากรจำนวนหนึ่ง ซึ่งเขาไม่ได้เป็นพวกกองหน้าของ ฝั่งประชาธิปไตย และเขาก็ไม่ใช่กองหน้าของฝั่ง ของพวกเครือข่ายอนุรักษ์นิยมกปปส.
ค่ะ
เขาก็นั่งดูตาปริบๆเพราะนั้นนี่จึงเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ฝั่งรัฐบาลก็รู้สึกว่ามันได้เวลามะม่วงหล่น
ค่ะ อืม อืม
ประมาณว่าอย่างนั้นคือมันลงตัวพอดีนะแต่เรานั้นก็คือเราต้องเข้าใจ เราไม่สามารถทำอะไรแบบที่เราคิด หลายคนก็อาจจะเสนอความคิดเห็นมากมายเราก็เคารพทุกคน แต่ความคิดเห็นนั้นจะทำความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อ สิ่งนั้นสอดคล้องกับความเป็นจริง ความเป็นจริงของประเทศไทยทั้งหมดความเป็นจริงฝั่งเราไม่ได้มีเราคนเดียวนะ
ค่ะ
ในส่วนประชาชนทั่วไปในส่วนนักวิชาการปัญญาชนในส่วนพรรค เพื่อไทยในส่วนการเมือง ในส่วนฝั่งเขาก็มีทั้งพวกกปปส.ที่ดื้อดึงมีทั้งพวกประชาธิปัตย์นี่ยกตัวอย่างอย่างนี้
ค่ะ
ดังนั้น นะเขาเนี่ย การทำรัฐประหารจึงเป็นการทำในสถานการณ์ที่เขาได้ปูพื้นฐานมาให้มันมาลงตรงนี้
อืม
ดังที่เราก็รู้อยู่ก่อนแล้ว
ค่ะ
นะเพราะนั้น การรัฐประหารครั้งนี้เนี่ย จะชอบหรือไม่ชอบ มันก็เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
จะชอบหรือไม่ชอบก็มีคน สนับสนุนจำนวนหนึ่ง
อืม
ทั้งที่เป็นประชาชนธรรมดาไม่ต้องพูดถึงฝ่ายกปปส.
ค่ะ
แต่พอตอนนี้ไม่ถูกใจก็ด่า ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้เห็นอภิสิทธิ์พอดีเราไม่ได้วิเคราะห์สถานการณ์นะ
ค่ะ
อภิสิทธิ์ก็ว่านะคือพวกเดียวกันว่ากัน
ค่ะ
นะก็ว่ากันเพราะนั้นก็คือว่าเราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรตามอำเภอใจของเรา และเราต้องทำจากความเป็นจริง
อืม
บางส่วนเนี่ยก็ต้องการเห็นการต่อสู้ที่เลือดเดือด
อืม
นะอย่างเช่นคนต่างประเทศส่วนหนึ่ง
ค่ะ
หรือพวกเราส่วนหนึ่งไอ้ต้องออกมาสู้
ค่ะ
จะถามว่าคุณจะให้เรา คุณหวังจะเอาเป็นแบบไอซิสซีเรีย
อืม
ลิเบียอะไรอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่นะ
ค่ะ
ประเทศไทยก็ประเทศไทย คุณจะไปลอกอะไรของใครมาก็ไม่ได้
ค่ะ
ความเป็นจริงมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ความเป็นจริงมันไม่เหมือนกันเพราะนั้นก็เล่าว่า ในที่สุดมันก็เดินทางมาจนถึงจุดที่มีการทำรัฐประหาร
ค่ะ
และคนที่ทำรัฐประหารเขาก็เรียนรู้พอสมควร ดังนั้นกฎอัยการศึกก็ยังอยู่ดูเหมือนจะปลด เตรียมจะปลดในพื้นที่
ประมาณ ที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยว
จังหวัดท่องเที่ยว
ค่ะ
แต่คสช.ยังอยู่
ค่ะ
แล้วไทยรัฐก็ไปบอกว่ามันเป็นโปลิตบูโรคือคล้ายๆเป็นองค์กรคุมคณะรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งอันนั้นเป็นคำพูดไทยรัฐนะไม่ใช่คำพูดอาจารย์นะ
ค่ะ
ก็เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็คือว่า มันจึงนำมาสู่เหตุการณ์ที่เราเป็นอยู่ปัจจุบัน และด้วยความอดทนในระหว่างเวลา3 เดือน
ค่ะ
เราก็ไปปรับทั้งร่างกายจิตใจ รวมทั้งหลายๆเรื่องทั้งทางความคิด แล้ว เราก็มาพบกัน ซึ่งอาจารย์ว่ามันก็ ยังต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ค่ะ
ที่ได้มาเจอกัน
อืม
นะแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่า อะไรคือ เส้นทางของเรา อะไรคือกระบวนการของเรา
ค่ะ
นะแล้ว ประชาชนในมีทิศทางที่ควรจะเดินไปยังไง
อืม
ใช่ไหมเราคงจะได้คุยกันใน
ครั้ง
เลี้ยวหลังแลไปข้างหน้าต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของ
ถัดๆไป
ชัยชนะเพราะว่าในระหว่าง3 เดือนนี้อาจารย์เขียนบทความเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
เขียนบทความเยอะเหมือนกัน
ใน Facebook ของอาจารย์นะคะ
อยู่ใน Facebook ก็คิดว่าพวกเราส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ดูก็อาจจะดึงออกมา
ค่ะ
เพื่อที่จะแชร์กันอีกที
และบางทีใน Facebook ก็จะมีรายละเอียดในบางแง่มุมนะให้ได้อ่านเพิ่มเติมด้วยก็อย่าลืมไป follow ไปกดติดตามนะคะอาจารย์
นี่แม่ค้า
ค่ะ
เขาดูนะ เขาบอกแม่ค้าที่เมื่อวานเราพูดถึง
ค่ะ
ผลไม้เขาบอกแม่บ้านบอกเมื่อวานอาจารย์พูดถึงหนูด้วย
<laughs> อันนี้ทราบเลยว่าโอ๊ยโดนได้รับการพูดถึงในรายการนะคะ
เขา คือแปลว่าเขาติดตามหมดคือเราอธิบายให้ฟังว่าเขาเป็นแม่ค้าผลไม้แต่เขาก็ใช้โซเชียลมีเดีย
ค่ะ
แล้วเขาก็ตามของเราแล้วเขาก็ดูด้วยนะเขาดูในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
แล้วเขาไปบอกแม่บ้านอาจารย์บอกว่าอาจารย์ธิดาพูดถึงหนูด้วย
ค่ะ
เป็นแม่ค้าที่ขายผลไม้
นะ
นะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยภาคภูมิใจมากเมื่อตอนที่เวลาพูดวิทยุที่สมุทรปราการ
ค่ะ
แฟนอาจารย์เป็นแม่ค้าขายปลาทู
ค่ะ
เป็นคนพนักงานซักรีด
ค่ะ
โอ้อาจารย์รู้สึกมันยิ่งใหญ่อะ ยิ่งใหญ่แล้วพอเนี่ยคนเขาติดตามเราเป็นแม่ค้าในตลาดหรือรวมทั้งที่ขายผลไม้อาจารย์ยิ่งรู้สึกยิ่งใหญ่ ต้องขอบคุณมาก
นะคะนี่ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าความเป็น อย่างก่อนหน้านี้ถ้าเกิดติดตามอยู่ดีๆทีวีมาโดยตลอดนะคะท่านอาจารย์ธิดาจะพูดถึงความเป็นคนเสื้อแดงมาตลอดว่ามันมีความหลากหลายมากเหลือเกินในความเป็นคนเสื้อแดงแต่ในความเป็นนปช.เรามีวิธีการในการต่อสู้ภายใต้แนวทางของสันติวิธีค่ะเพื่อเป้าหมายที่สร้างสรรค์แล้วก็ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าแม่ขายก็แล้วแต่การที่ติดตามหรือว่ารับฟังรายการหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดตามจากท่านอาจารย์แล้วก็แกนนำหลายๆท่านเนี่ยนะคะก็จะได้เป็นการเติมข้อมูลเติมความรู้และทำให้ในอนาคตเบื้องหน้าแต่ละท่านเหล่านี้สามารถที่จะวิเคราะห์ประมวลประเมินทิศทางของตนเองได้โดยที่ไม่ต้องรอฟังแกนนำ
ใช่นั่นคือยิ่งใหญ่ที่สุดคือเขาก็คิดได้วิเคราะห์ได้
คิดได้เองว่าควรจะ
ไม่ต้องมานั่งรอถามแกนนำเพราะดีไม่ดีแกนนำอาจจะแย่กว่า
ทำอย่างไร ว่าจะเอายังไง ต้องยอมรับจริงๆค่ะแล้วก็ในห้วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะที่เราต้องมาพบปะพูดคุยกันเพื่อที่จะได้มีความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันก็ยังเข้าใจค่ะว่า แฟนรายการหลายๆท่านหลายๆคนก็ได้ไปรับทราบกระแสมาในโลกออนไลน์บ้างบางคนก็ยังไม่เข้าใจ ในจุดที่มีความเปลี่ยนแปลงไปประมาณนี้แต่อย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะคะว่าเราต้องดูว่าเรากำลังลงไปแข่งในสนาม แบบไหนและเป้าหมายปลายทางคืออะไรค่ะคุณผู้ชมสนามของการแข่งขันทางโลกการเมืองหรือว่าการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยมันยาวไกลค่ะมันยาวไกลไม่ได้วัดผลกันแค่ภายในเดือน2เดือนแต่คืออนาคตซึ่งเมื่อถึงจุดที่เป็นชัยชนะนั่นคือชัยชนะตลอดไปเรายังอยู่ในกระบวนการการต่อสู้80ปีแล้วนะคะเราก็ยังจะต้องต่อสู้บนวิถีทางที่ถูกต้องค่ะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการสูญเสียโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นนั่นเองและรายการวันนี้หมดลงแล้วนะคะในครั้งต่อไปจะได้มาพูดคุยในประเด็นสาระอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยทีเดียววันนี้กราบขอบพระคุณกันก่อนค่ะท่านอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เวลา Peace Talk กับท่านอาจารย์ธิดานะคะดิฉันนิชนันท์ แจ่มดวงและอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐทีมงานรายการทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ